พี่จะทำการสุ่มแล้วกันนะ มาดูกันโอ้ย mythic ระดับ mythic เป็นนกนะทุกคนรู้ด้วยว่าพี่จะเป็นยังไงแต่ว่าพี่ชอบ legendary ว่ะทุกคน ไม่อย่างเท่ไม่เอาตัวเนี้ย <laughs> อย่างน้อยได้สัก rare ได้ไหม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมนะ โอ้โหกูบอกว่าไม่เอา ไม่อย่างเท่ไม่เอาตัวเนี้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูก หรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้ม ต้องที่นี่เลย ร้านลิงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้น ยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits 6 หมัดสุดโหด หรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Pal Tower Defense นะครับ ทุกคนดูภาพครับทุกคน โอ้โห แบบน่าเล่นสุดๆนะ ผมไปดูกันว่าภายในเกมนั้นจะน่าตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหน ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ทุกคนแล้วก็พี่ก็มีเจ้าตัวลิงจ๋อปืนนะครับผมนะที่เป็นลิงที่เป็นหัวไฟนะครับผมนะโอ้โหแล้วก็ตอนนี้มีลูกศรชี้เราด้วยนะ ทุกคนมันจะมี teleport Pal นี่ก็คือเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเนาะ feel แบบ Palworld อะเคยเล่น Palworld บ้างนะผมนะได้เป็นแนวแบบเป็น Tower Defense นะครับซึ่ง map ค่อนข้างจะทำออกมาได้สวยงามมาก ตอนนี้เรามาอยู่ใน map คือตอนนี้มันให้เราเล่นเลยนะครับเรามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวดังนั้นเราจะเล่น easy นะครับผมเราจะเล่น easy ก่อนโอ้โห map ค่อนข้างจะกว้างวู้มาแล้วเอาละตรงนี้เพื่อนพี่จะวางก่อนนะครับโอ้โหดูดิระยะปุกปิ๊งมากมาดูกันนะครับผมยิง อุ้ยเยเคยิงอย่างเท่โอ้โห Pearl Monkey โอเคนะผมแต่เราจะวางเพิ่มตรงนี้หนึ่งตัวนะผมโอ้ยเท่ว่ะทุกคนพี่ว่ามันน่ารักมากเลยดูดิโอเค450ปั๊บ โอเคตอนนี้ max ไปที่เรียบร้อยนะผม damage 250เลยนะ cooldown 0.2 ยิงรัวจัดก็มาดีโอเคเดี๋ยวเรา up น้องตัวนี้ด้วยนะผม มา3ตัวดูซิจะเพียงพอหรือเปล่า auto skip ไปเลย หรือว่าระดับ easy นี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> นะผมนะมันอาจจะง่ายเกินไปหรือเปล่านะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ rank noob ทุกคนตัวใหญ่นะผมนะแต่พี่ก็ว่าสบายๆนะผมนะ วิมี Nurse ว่ะ Nurse ว่ะ Nurse เก่งเอ้ย Nurse ถึกจังวะ Nurse โอ้โห Nurse ถึกเกิน Nurse ถึก Nurse ถึก Nurse โคตรถึกอ่ะเริ่มหวั่นๆแล้วทุกคนแต่ว่าเราจะไม่หวั่นขนาดนั้นเราจะวางดักตรงนี้ให้หนึ่งตัวนะผมนะ ว่าแล้วเชียวว่ามันต้องหลุดมาโอ้หลุดมาเยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไปหลุดมาเยอะอันนี้ wave สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะระวังได้ระวังได้อยู่นะผมที่จะวางดักตรงนี้อีกตัวหนึ่งแต่ก็ยังไหวอยู่อุ้ยราชา โอ้ยราชามาดูซิว่ามันจะไหวไหมนี่น่าจะเป็นตัวที่สุดท้ายแล้วผมนะ wave 20 King Noob นี่อู้เท่ว่ะชุดช่างเท่สีทองไหวปะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแป๊บนึง เพื่อความปลอดภัยระวังเพิ่มดีกว่าเชื่อพี่ โอ้ยเราไม่รอดทุกคนเราไม่รอดแน่ๆไม่รอดแล้วล่ะทุกคนแต่ว่ามันจะขนาดไหนเชื่อเถอะโอ้ย King Noob หลุดมาตัวนึงไม่นะโอ้ทุกคนครับคือตอนนี้เราเอา King Noob ไม่ลงนะครับทุกคนคือเราเอา noob ทุกตัวลงยกเว้น King Noob มาดูซิว่าเราจะรอดไหม King Noob อะเอ้ย victory นะครับผมโอ้โหได้205เหรียญนะครับผมนะว้าว พี่จะทำการสุ่มแล้วกันนะมาดูกันโอ้ย mythic กระดาษ mythic เป็นนกนะทุกคนรู้ด้วยว่าพี่จะเป็นยังไงแต่ว่าพี่ชอบ legendary ว่ะทุกคน ไม่อย่างเท่ไม่เอาตัวเนี้ย <laughs> อย่างน้อยได้สัก rare ได้ไหม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมนะ โอ้โหกูบอกว่าไม่เอา ไม่อย่างเท่ไม่เอาตัวเนี้ย โอเค80บอกว้าวโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะว่าน้องนกตัวนี้จะทำยังไง เอ้ยเอาเรื่องกระโดดจิกอะเอาดีเอาดี มาครับตอนนี้ก็จิกไปไก่จิกรัวๆตอนนี้เราวางไก่ตรงนี้เลยนี่โดนจิกแน่เราจะวางให้เยอะที่สุดนะผมนะจะเคลียร์บอสให้จบตั้งแต่ตอนแรกเลยอย่าให้ได้ไป มา wave สุดท้ายนะ wave 20แล้วทุกคน มา บรรดาไก่น้อยของเรากำลังลุมตบกันอย่างเมามันมาเจ้าข้าวมาเจ้าข้าวมาเจ้าข้าวมาแล้วคิงนูมาดูซิว่ามันจะผ่านถ้าผ่านไปได้ก็ยอมอ่ะเพราะว่ามันไม่ไหวอยู่แล้วทุกคน ผ่านได้หรือเปล่าล่ะอุ้ยคิงนูก็เจ็บอ่ะโอ้โหแต่มันเอาเรื่องอยู่นะ ทุกคนเอาแล้ว เอาแล้วแล้วก็เรียบร้อยวู้ มันผ่านเราไปไม่ได้ครับผมมาครับตอนนี้เรามี money 150 money เดี๋ยวเราจะไปทางด้านของ ไปสุ่มกันดีกว่าทุกคนโอ้ทุกคน mythic โคตรเท่เลยรอบนี้โอเครับได้แต่เราจะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะพอดูกัน เฮ้ย โอ้โห legendary บอกว่าเท่ทีก็มาเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองอีกสักรอบหนึ่งกับ legendary ตัวนี้ โอเค วางเลยโอ้โหตัวโคตรใหญ่โอ้โห ยังเอา <laughs> โอ้ย damage 1,000ยิงพวกเองสบายอยู่แล้ว และ cooldown แม่งแบบ 0.5 ยังเร็วนี่ยังอัพไม่สุดนะถ้าอัพสุดนี่มันไม่กาดเลยเหรอวะทุกคนพี่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดเรามีตัวดีๆหน่อยแล้วมีเพื่อนอ่ะเราว่าเราเล่น hard ได้สบายมากนะคิดว่านะผมคิดว่าน่าจะไม่ยากขนาดนั้นโอ้โหทุกคนดู cooldown ขั้นต่อไปลบเป็น 0.1 อ่ะโอ้โห สมกับเป็น Gatling จริงๆแต่ว่าเงินอัปเกรดก็ 1,000 นะผมนะไม่เป็นไรไม่ต้องวางตัวอื่นแต่พี่ว่าจริงๆมันก็ประมาทเกินนะสำหรับวางมันตัวเดียวรออัพตันก่อนเราจะไปวางมันอีกเราจะไปหาที่วางมันอีกนะครับทุกคน โอเค maximum <laughs> ยิงเหมือนเต้นนะทุกคนจัมโบจัมโบเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่จะวางเพิ่มก่อนนะผมเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับผมทุกคนเราจะวางตรงนี้เลยนะผมนะ เออมา โอเคนะผมเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวมาดูกันต่อนะผมเราจะรอยาวๆเลยนะมันจะใช้ทั้งหมดประมาณ700 1,700 1,700ประมาณเกือบหมื่นนะในการอัพน้องทีนึงนะผมนะ
2 hours later.
แต่เราไม่วางเพิ่มแล้วนะผมเว้นแต่ว่าสถานการณ์คับขันจริงๆนะแต่พี่ว่าบอสหลุดไปก็ไม่น่าแตกหรอกมั้งถ้าบอสเลือดจะหมดอะนะถึงหลุดไปโลหิตก็น่าจะเสียไปเยอะอยู่นะผมนะหลุดไปคงจะเหลือน้อยมากถ้าหลุดไปนะคงจะเก่งน่าดูเลยนะผมนะตัวสุดท้ายโอ้โห ทุกคนอะไรเนี่ย Demon Noob หรอ Demon เหรอ <laughs> ดูแต่ Demon ถึกอยู่แต่ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยพี่บอกเลยไม่รู้จะผ่านได้ไหมเรียบร้อยนะครับผม Demon Noob ได้แตกพ่ายไปมาดูกันว่า money เราได้เท่าไหร่ว้าว180 money นะครับโอ้โหได้เยอะอยู่นะทุกคนโอเคนะครับตอนนี้เราก็จบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปสุ่มหาตัว mythic กันนะทุกคนพี่อยากได้ mythic มากเลยแม่งเท่จัด ทีแรกโอ้โห เฮ้ยชี้ดูว่า legend ได้ตัวทางด้านของเป็นตัว uncommon นะครับถึงว่าเท่นะทุกคนตัวมันเท่มากเลยอะตัวละครมันเท่มากนะพี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะใครที่ชอบแนว Tower Defense อยู่แล้วลองเปิดใจมาเล่นแมปนี้ดูนะครับผมนะโมเดลตัวละครเหมือน Pal World นะใครที่ชอบเล่น Pal World และเล่น Roblox ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะสนุกมากนะครับผมนะก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับใครมีแมปแนะนำพี่คอมเมนต์บอกกันได้นะไปแล้วพี่คือบิยอนโนหนึ่ง